MU49 ครับ <laughs> ลูกค้าเรียกร้องมานะครับ ให้ถ่ายเฉพาะคันนี้คันเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ MU49 ครับ คันนี้รถเพิ่งมานะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ลูกค้า สวยๆเดิมๆเลย ราคาเลือกได้นะครับ ลูกค้าคันนี้ A98 นะครับ ราคาเลือกได้ลูกค้าเลือกเป็นอุปกรณ์ 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นได้นะครับลูกค้าเลือกเป็น 1 ชิ้นหรือ 2 ชิ้นได้ เป็นผานบุกเบิกหรือผานพวนได้ ลูกค้าเลือกเอาทั้งผานบุกเบิกผานพวนได้นะครับ รวมลูกค้ารวม อุปกรณ์2ชิ้นนะครับด้านหน้าผาน บุกเบิกกับผานพวนนะครับราคานำเสนออยู่ที่ 650,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นได้นะครับ บางทีเขาบอกว่าอุปกรณ์ 3 ชิ้นเนาะอุปกรณ์ 3 ชิ้นได้นะครับ ลูกค้าก็ MU49 สวยๆอุปกรณ์ 3 ชิ้นได้ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 ได้นะครับ ลูกค้าสนใจคันนี้ผมก็พาเดินดูนะครับ เดินดู รถคันนี้จะสวยมากนะครับ เนื้อตัวสีเดิมนะครับ เนื้อตัวสีเดิมมาร์คทุกตัวอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะครับ สวยๆนะครับ ยางเดิมติดรถมา4เส้นนะครับคุณลูกค้าสีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคันครับปากไวมี่ยังไม่ได้ทำสีนะครับ เนื้อตัวไม่ได้ทำสีนะครับ650,000 บาท ลูกค้าดาวที่ 50,000 ได้นะครับ ชั่วโมงงานอยู่ที่ 1,000 ชั่วโมงครับ ชั่วโมงงานอยู่ที่ 1,000 ชั่วโมง ท้ายสวยเดิมไม่เคยแกะนะครับ ท้ายสวยเดิมไม่เคยแกะครับ ยางดอกลึกนะครับ ยางดอกลึกนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ใช้กันยาวๆเลยครับ สีเงาครับมาร์กอยู่ที่เดิม 650,000 บาทนะครับ อุปกรณ์เลือกได้ผานบุกเบิกผานพวนรวมกัน 3 ชิ้นได้ ราคา 650,000 บาท ยินดีให้ท่านดาวอยู่ที่ 50,000 บาทได้นะครับ ส่วนค่างวด ส่งอยู่ที่ประมาณ120,000นะครับ ลูกค้าส่งที่ประมาณ 120,000นะครับ สนใจลูกค้าก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปคำนวณให้พอดีลูกค้าบอกอัปเดต MU49 ให้หน่อย ว่าคันนี้สวยไหม ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับ ก็ชมกันได้เลยนะครับ สนใจก็สอบถามโทรเข้ามานะครับ MU49 คันที่ A98 นะครับ MU49 เรามี 2 คันนะครับ คุณลูกค้ามี A98 กับ A99 นะครับ A98 ก็จะสวยกว่าครับ A99 ก็จะถูกกว่านะครับ ผมก็เลยเอา A98 มา ให้ท่านชมก่อน A99 ก็กำลังเปลี่ยนยางหน้าครับกำลังล้างทำความสะอาดอยู่นะครับ A99 ขายอยู่ที่ 595,000 นะครับ ราคาก็จะต่างกันนะครับ ลูกค้า รถก็จะสวยต่างกันครับ ไม่ได้สวยเท่าคันนี้นะครับ ลูกค้าก็เลือกที่ประหยัดกว่า หรือว่าเลือกคันนี้ก็ได้นะครับ 595,000 บาท ยินดีให้ท่านดาวอยู่ที่ 30,000 บาทได้ <laughs> สนใจโทรเข้ามานะครับ สอบถามได้เลย อัปเดตให้ดูแล้วนะครับ คุณลูกค้า 0872244023 ครับผม